มนุษย์ลอยกลางอากาศได้จริงหรือ เปิดปริศนาพลังจิตเหนือธรรมชาติ คุณเคยสงสัยไหมว่าการลอยตัวกลางอากาศเป็นไปได้อย่างไร ปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนขัดแย้งกับทุกกฎฟิสิกส์นี้ได้จุดประกายความสงสัยและแรงบันดาลใจมานับพันปี ในอดีตหลายคนเชื่อว่านี่คือพลังเหนือธรรมชาติ หรือจิตที่ฝึกฝนจนถึงขีดสุด สามารถปลดปล่อยร่างกายจากพันธนาการทางกายภาพได้มันคือสัญลักษณ์ของการก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ แต่เมื่อวิทยาศาสตร์ก้าวหน้าเราเริ่มเห็นการลอยตัวด้วยหลักการใหม่ๆ ทั้งแรงแม่เหล็กคลื่นเสียง หรือแม้แต่ตัวนำยวดยิ่งสิ่งเหล่านี้ พิสูจน์ว่าการลอยตัวไม่ใช่แค่ความฝัน แต่เป็นความจริงที่วิทยาศาสตร์กำลังเข้าใกล้ ไม่ว่าจะเป็นพลังจิตหรือเทคโนโลยีการลอยนิ่งกลางอากาศสะท้อนความปรารถนาของมนุษย์ที่จะท้าทายข้อจำกัดและมองหาอนาคตที่ไร้กรอบของแรงโน้มถ่วง สิ่งสำคัญคือทำไมการลอยตัวจึงดึงดูดใจมนุษย์มานับพันปี อาจเพราะมันคือสัญลักษณ์ของการหลุดพ้นจากพันธนาการ แรงโน้มถ่วงคือสิ่งที่บังคับเราทุกคนให้อยู่บนพื้นดิน การฝืนกฎนี้จึงเปรียบเสมือนการเอาชนะข้อจำกัดของโลก ความรู้สึกที่ว่ามนุษย์สามารถก้าวข้ามธรรมชาติได้ ย่อมสร้างแรงบันดาลใจและความศรัทธาอย่างมหาศาล ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์บางกลุ่มยังคงวิจัยต่อไป พวกเขาหวังว่าสักวันหนึ่ง เทคโนโลยีเลวิเทชันจะไม่เพียงเป็นของเล่นหรือโชว์มายากล แต่จะถูกนำมาใช้จริง เช่นยานพาหนะที่ไร้แรงเสียดทานโรงงานที่เคลื่อนย้ายสิ่งของโดยไม่ต้องใช้ล้อ หรือแม้แต่การเดินทางรูปแบบใหม่ที่เปลี่ยนวิถีชีวิตมนุษย์ไปตลอดกาล